สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลเช่นเดิมนะครับในวันศุกร์ ขอพระเจ้าช่วยและเปิดใจเราให้เราอ่าน ถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้และให้เข้าไปไม่เพียงแต่ ตังตาลึกเข้าไปถึงจิตใจของพวกเรา และเปิด หูเปิดตาเปิดใจเราที่จะเข้าใจความจริง ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่เราได้เรียนรู้อะไรสิ่งที่พระเจ้าต้องการสอนเรา นะวันนี้ใน อิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าบทที่จะพูดถึงเรื่องของยูดาห์ ว่า ยูดาห์เองก่อนจนกระทั่งยูดาห์ถูกตกไปเป็นเชลยโดยบาบิโลน บทที่ ยี่สิบเก้า นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกรุงเยรูซาเล็มภายใต้การปกครองของกษัตริย์ เฮเซคียา และเฮเซคียานั่นเองก็ถูก ชนชาติอัสซีเรีย ชื่อกษัตริย์เซนเนอร์คาลิฟ ซึ่งทั้งหมดบันทึกอยู่ใน บทที่นะครับสามสิบ เจ็ดกับสามสิบแปด เราสามารถหาอ่านได้ วันนี้ผมตั้งเป้าหัวข้อไว้ว่า พยากรณ์การลงโทษและการช่วยกู้ของอิสราเอล นะครับและรวมทั้ง อนาคต ความหวังในอนาคต เพราะจะแบ่งเป็นสองส่วนคือพระคัมภีร์พูดถึง ปัจจุบันณเวลาขณะนั้นและพูดถึงอนาคตของสมัยของ เอ่อ ในเวลาขณะนั้น นะก่อนที่ แล้วก็พูดถึงเล็งถึงอนาคตในยุคของพระมาซีฮาด้วย ให้เรามาดูนะครับทรงให้อิสราเอลถูกล้อมและการช่วยกู้อยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดวิบัติแก่เจ้าอารีเอล อารีเอลก็เป็นชื่อที่ หมายถึงกรุงเยรูซาเล็มนั่นเองทำไมต้องเป็นกรุงเยรูซาเล็มเพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวง เป็นสถานที่ตั้งนะครับของกรุงของพระวิหารและศูนย์รวมของพวกยิวยูดาห์ทางด้านใต้นะครับ เอ๋ยนครดาวิดที่เคยล้อมไว้จงเพิ่มปีเข้ากับปีจงให้มีเทศกาลรอบของมันแต่เราจะยังจะให้อาริเอลทุกข์ใจคร่ำครวญร้องทุกข์นครนี้จะเป็นเหมือนอาริเอลแต่เรา นะและเราจะตั้งค่ายเหมือนวงล้อมรอบเจ้าจะปิดล้อมเจ้าด้วยหอรบและเราจะตั้งเป้าไว้สู้กับเจ้า แล้วเจ้าจะตกต่ำนะครับอันนี้พูดถึงเสียงพูดถึงภาพของการที่อิสราเอล ภายภาคใต้กรุงเยรูซาเล็มนะครับจะถูกล้อมโดยชนชาติอัสซีเรียก็สำเร็จจริงๆซึ่งเราสามารถหาอ่านได้ที่พูดไปแล้วในบทที่สามสิบเจ็ด กับบทที่สามสิบแปดกษัตริย์เซนเนอร์คาลิบนะครับ อันนั้น แต่ว่าพระเจ้าก็ยังไม่มอบกรุงเยรูซาเล็มให้กับ อัสซีเรีย เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาพระเจ้าจะให้โอกาสยูดาห์ที่จะกลับใจ ก่อนที่จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เราได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในส่วนนี้นะครับแม้ว่าอิสราเอลจะทำความผิดบาปแต่พระเจ้าก็เตือนก่อน และไม่เพียงแต่เตือนพระองค์จะให้เวลาโอกาสที่จะกลับใจก่อนที่จะนำการพิพากษาซึ่งก็เกิดขึ้นจริงในอีกร้อยกว่าปี ในเมื่อบาบิโลนมาทำลาย อัสซีเรียและทำลายกรุงเยรูซาเล็มนะครับ อันนั้น ในข้อที่หกบอกว่าพระยาเวห์จอมทัพจะเยี่ยมเยียนเจ้านะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์พูดสำเร็จปรากฏอยู่ในบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่สามสิบหกในคืนเดียวพระเจ้าส่งทูตสวรรค์ ไปฆ่านะครับชนทหารอัสซีเรียทีเดียวแสนกว่าคน นะพร้อมกันพวกเขาตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าทุกคน นะครับ ทหารของเขาก็ทำไมครับกลายเป็นศพไปผมจะอ่านนะทูตของพระยาเวห์ออกไปและประหารคนในค่ายของอัสซีเรีย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คนและถึงเวลาเช้ามืดเมื่อตื่นขึ้นมาดูสิพวกเหล่านี้ก็กลายเป็นศพทั้งหมดแล้วเซนนาเคริบพระราชาอิสราเอลก็ยกทัพกลับบ้านและอาศัยอยู่ในเมืองเนเรเวต่อมาเมื่อพระองค์นมัสการในพระนิเวศของพระ นิส โรธเทพเจ้าของพระองค์อัตลัมเมเลก ชาเลเซอร์พระราชโอรสของพระองค์ก็ประหารพระองค์ด้วยดาบ อันนั้นเป็นสิ่งที่แม้กับพระก็ยังช่วยไม่ได้ให้รอดชีวิตนะครับเมื่อพระเจ้าประหาร นี่เป็นเหตุผลที่ทำไม พระคัมภีร์จึงพูดถึงบอกว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนความฝันเป็นเหมือนความฝันหรือนิมิตในเวลากลางคืนเหมือนในข้อเจ็ดเหมือนคนหิวฝัน ที่เขากำลังกินอยู่และเมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังหิวอยู่มันเกิดขึ้นการช่วยกู้อย่างไม่คาดไม่ฝัน เกิดขึ้นทันทีทันใดเพียงช่วงเวลาคืนเดียวเท่านั้นพระเจ้าประหาร ชนอัสซีเรีย หนึ่งสิ่งหนึ่งสอนใจเรานะครับสถานการณ์ไม่ว่าเราจะทุกข์ยากอย่างไรก็ตามนะ พระเจ้าสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ในชีวิตของพวกเราได้ ชั่วเวลาคืนเดียวชั่วพริบตาเดียวชั่วฝ่ามือเดียว ให้เราเพียงแต่วางใจในพระองค์ นะครับอันนั้นเป็นบทเรียนที่เราได้เรียนแล้วพระคัมภีร์ก็พูดต่อในข้อที่สองทรงลงโทษ นะครับพวกผู้เผยพระวจนะเท็จในช่วงเวลานั้นเนี่ยอิสยาห์เผยพระวจนะโดยเฉพาะในสมัยของเยเรมีต่อจากอิสยาห์ ก็เผยพระวจนะให้ยูดาห์กลับใจคนอิสราเอลละทิ้งนะครับบาปแต่ก็มีผู้เผยพระวจนะเนี่ยมาคอยต่อสู้ต่อต้าน ขัดขวางเผยพระวจนะบอกไม่ใช่ นะครับจะมีสันติภาพเกิดขึ้นไม่มี ไม่ได้ถูกทำลายกรุงเยรูซาเล็มแน่นอนพระเจ้าอยู่ด้วย ปัจจุบันนี้นะครับมีผู้เผยพระวจนะเท็จมาก กล่าวสิ่งที่ดีๆต่อต้าน คำสอนของพระคัมภีร์ซึ่งไม่ตรงกับคำสอนของพระคัมภีร์ เราต้องระมัดระวังและคำเผยพระวจนะ คำสอนบางคำสอนนะครับ มันสีเทาจนกระทั่งยากที่จะแยกแยะซึ่งต้องอาศัย คนที่มีความรู้พระคัมภีร์ฉะนั้นสมาชิกเราจะต้องใกล้ชิดกับผู้รับใช้กับผู้นำที่มีความรู้พระคัมภีร์เพื่อช่วยปกป้องเราไว้ซึ่งเป็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจำต้องเกิดขึ้นในสมัยก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมาซึ่งจะมี ผู้ต่อผู้เผยพระวจนะเท็จที่เผยแพร่และรวมทั้งพระคริสต์เทียมเท็จด้วย ในข้อที่สี่ครับทรงกล่าวโทษประชาชนอิสราเอลอยู่ในข้อที่สิบสามกับข้อที่สิบหกน่าสนใจมากให้เรามาดูอ่านข้อที่สิบสามองค์เจ้านายตรัสว่า เพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้ ด้วยปากของเขาหมายถึงเขายังคงอธิษฐานต่อพระเจ้า และให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเราเขายังเรียกพระเจ้าว่าหลอดหรือองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ใจของเขาห่างใจจากเรา ใจเขาไม่ได้เชื่อศรัทธา นับถือใช่ไหมครับ เอ่อ พระยาเวห์นะเขานมัสการ เราเป็น เหมือนเป็นระเบียบของมนุษย์ที่ทำก็คือเป็นศาสนาพิธีนั่นเอง นี่เป็นสิ่งที่สำรวจใจถามเรา ทุกครั้งที่เราอธิษฐานเราอธิษฐาน ที่มาจากใจที่ศรัทธาหรือเปล่าทุกครั้งที่เราร้องเพลงยกย่องนมัสการ เรียกพระเจ้า ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า นะ เราด้วยปากของเราเนี่ยใจเราออกมาจากความเชื่อในใจของเราหรือเปล่า และสิ่งที่เรามาโบสถ์เรามาเพราะเป็นเพียงศาสนาพิธี ที่เราทำประจำ ไม่ใช่มาจากชีวิตของเราหรือเปล่า อันนั้นเป็นสิ่งที่ เราควรจะถามตัวและตระหนักสำรวจตัว ปัจจุบันนี้มีคริสตจักรเป็นจำนวนมากและมีคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่มาโบสถ์ นมัสการเป็นเพียงระเบียบประเพณีนิยม แต่ชีวิตอยู่ที่บ้านไม่ได้มีทำไมคำสัมพันธ์กับพระเจ้า นะครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ เราต้องระมัดระวัง และเราเองจะต้องทำไมครับ ต้องสำรวจ นะดูเสมอ ถ้าเราเห็นคริสตจักรนี้แบบนี้เราจะต้อง ออกจากคริสตจักรเราไปหาคริสตจักรที่มีชีวิต ที่ให้ชีวิต และเทศนาสอนพระคำที่มีชีวิต นะครับ แล้วพระคัมภีร์ก็พูดกล่าวโทษวิบัตินะครับกับคนเหล่านั้นในข้อที่สิบห้าผมคงไม่มีเวลาพูดต่อไปในหัวข้อสุดท้ายทรงรื้อฟื้นอิสราเอลในยุคพระมาซีฮาทั้งหมดตั้งแต่ข้อที่สิบเจ็ดจนกระทั่งถึงข้อยี่สิบสี่เป็นการพูดถึง หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในโลกนี้ หลังจากที่พระองค์ได้ทรงทำลายล้างโลกนี้แล้ว ดังที่เราพูดก่อนหน้านี้ไป พระองค์สถาปนาอาณาจักรพระมาซีฮาขึ้นปกครองโลกนี้ หนึ่งพัน ปีตามที่วิวรณ์บทที่ยี่สิบได้กล่าวถึง และพระองค์นี้เมื่อเสด็จมาพระองค์จะเสด็จมาที่กรุงเยรูซาเล็มภูเขามะกอกเทศ แล้วพระองค์จะรื้อฟื้นอิสราเอล ให้อิสราเอลและใช้อิสราเอลขึ้นกรุงเยรูซาเล็มเป็นศูนย์กลางที่ปกครอง โลกนี้และโลกนี้นั้นจะเต็มไปด้วยสันติภาพสันติสุข มนุษย์กับมนุษย์จะคืนดีกันสัตว์กับสัตว์นะก็คืนดีมนุษย์กับสัตว์ก็คืนดีกันมนุษย์จะเลิกทำสงคราม แล้ว เอาความรู้เงินต่างๆนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการ ทางด้านการเกษตร ด้านให้ชีวิตแทนการทำลาย ทั้งนี้เพราะพระเจ้าทรงปกครองโลกนี้ที่เต็มไปด้วยสันติภาพและเพราะพระองค์ทรงจับซาตาน มัดขังไว้ในบาดาลตามที่วิวรณ์บทที่ยี่สิบไว้เป็นเวลา หนึ่งพัน ปี นะครับอิสราเอล บรรยายภาพในบทนี้ที่ดีมากแล้วพูดถึงตอนที่ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เพราะเมื่อเขาเห็นลูกหลานของเขาซึ่งเป็นผลงานของมือเราเป็นพระราชกิจของพระในท่ามกลางเขาเขาทั้งหลายจะถือว่าอานามของเราศักดิ์สิทธิ์เขาทั้งหลายจะถือว่าองค์บริสุทธิ์ของยาโคบศักดิ์สิทธิ์ และจะเจงเกรงกลัวพระเจ้าของอิสราเอลและพวกผิดเพี้ยนทางความคิดจะมาถึงความเข้าใจและพวกชอบ บ่นจะยอมรับการสั่งสอนคนบ่นนั้นก็คือคนที่อาจจะดื้อ เอ่อไม่ถ่อม ไม่ยอมที่จะเรียนรู้นะครับอันนี้เพียงแต่พูดกล่าวขึ้นมาทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพตรงกันข้ามกับในข้อที่สิบสามเลย เห็นไหมครับ วันหนึ่งอนาคตพระองค์จะมา และถ้าพูดถึง เมื่อพระเยซูมาในครั้งที่หนึ่งตายบนไม้กางเขนพระองค์ไถ่เรา พระองค์ก็ทรงไถ่พวกคริสเตียน ทำไมครับ และพวกคริสเตียนก็ยอมรับ นมัสการพระเจ้า นะนับถือพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้าและเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สองพระองค์ก็จะทำไมครับทรงไถ่อิสราเอล และอิสราเอลจะทรงใส่อิสราเอลที่เหลือนะครับและอิสราเอลที่เหลือเหล่านั้นก็จะยอมรับ นับถือ ให้เกียรติเกรงกลัว พระเจ้า พระยาเวห์ พระมาสีหาคือพระคริสต์นะครับขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต